สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic วันนี้จะเป็นดวงรายสัปดาห์ สิบสี่ถึงยี่สิบ ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ จะเกิดอะไรขึ้น มีข่าวดี มีสิ่งดีๆ มีเรื่องราวดีๆ มีความสุขอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณกันบ้าง เดี๋ยวเปิดไพ่นะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด สี่ กองด้วยกัน กองที่หนึ่ง โอ้ย <laughs> กองที่สอง นะ กองที่สาม แล้วก็กองที่สี่นะคะอ่ะ กองที่หนึ่ง สอง สาม และสี่ นะ ก่อนที่จะเลือกเนาะ ทำสมาธิกันก่อนนะคะ เพื่อความแม่นยำเนาะ หายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวๆ รู้สึกผ่อนคลาย สักสามลมหายใจเนาะ หรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะหากยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆอีกสักครู่หนึ่งเนาะ ส่วนใครที่โอเคแล้วนะ เดี๋ยวหายใจเข้าลึกๆ คลื่นลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆ ส่งกระแสจิตไปผ่านหว่างคิ้วเนาะ หายใจออกยาวๆ ส่งพลังไปนะ นึกถึงตัวเราเองนี่แหละนะ ว่าสัปดาห์วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีข่าวดี มีสิ่งดีๆ มีเรื่องราวดีๆ อะไรเกิดขึ้นกับเรากันบ้างหากยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กด pause ทำต่อไปเรื่อยๆก่อนนะคะ แต่ถ้าเกิดโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะ กองที่หนึ่ง สอง สาม หรือสี่นะคะ ลองเลือกดูหากสับสนทำสมาธิใหม่นะคะ หายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ ทำมาทำสมาธิใหม่อีกสักครู่หนึ่งนะ จากนั้นหายใจเข้าลึกๆ พร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่ดึงดูดใจเรามากที่สุด หากยังไม่โอเค กด pause นะ นะ หรืออาจจะลองทำสมาธิใหม่อีกสัก สามสี่ รอบ ถ้า สามสี่ รอบแล้วก็ยังไม่โอเคเท่าไหร่นะคะให้ฟังคำนายมากกว่าหนึ่งกองได้เลยนะ ใครยังเลือกไม่ได้กด pause นะคะ ส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังคำนายกัน เริ่มต้นจากกองที่หนึ่งตามด้วยกองที่สอง สาม และสี่ ไล่ไปตามลำดับนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูพลังงานของกองที่หนึ่งก่อนละกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวก่อนดู <laughs> ขอดื่ม ขอดื่มน้ำ <laughs> ขอหมอดื่มน้ำก่อน เออ ขอหมอดื่มน้ำก่อน ขอหมอดื่มน้ำก่อน อือหือ <laughs> อ่ะ สอง อ่ะ มาดูกัน ข่าวดีอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์วันที่ สิบสี่ถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนาะ อืม ดูเหมือนพลังงานของคุณช่วงนี้น่าจะมีความขุ่นเคือง ขัดข้องหมองใจกับใครบางคนเนาะ หรืออาจจะมีปัญหากับใครบางคน มีความขัดหูขัดตาขัดใจขัดแย้งกับใครบางคนก็แล้วแต่เนาะ เออ แต่ข่าวดีคือดูเหมือนกับว่ามันอาจจะค่อยๆคลี่คลายเนาะ เดี๋ยวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยค่ะ นะว่าไพ่อยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรอีกเนาะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นคืออะไร เอาล่ะ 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 คุณงามความดีที่สร้างมาดูจะส่งผล ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อย อืม โอเค คุณงามความดีจะ จะส่งผล อ่ะ ชัดเจนเลยนะ สัปดาห์นี้นะ สิบสี่ถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเวลาสัปดาห์นี้ก็คือหากคุณงอนๆนะคะ หรือมีความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับใครอยู่นะ ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้มีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะได้คืนดีกับคนที่คุณทะเลาะเบาะแว้งอยู่นะ หรือมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะเห็นคุณงามความดีหรือคุณค่าในตัวคุณ และกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณในสัปดาห์นี้นั่นเอง โอ้ นะข่าวดีเป็นข่าวดีเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์นี้ ดูเหมือนกับว่าความสัมพันธ์จะดีขึ้น หากช่วงที่ผ่านมามีทะเลาะเบาะแว้งมีความขุ่นข้องหมองใจกันกับใครบางคนก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าสัปดาห์นี้เขาจะรู้แล้วว่าคุณมีคุณค่ามากแค่ไหนนะ เขาจะรู้เลยว่าจริงๆแล้วคุณมีค่ากับเขามากเพียงใด เขาจะรู้เลยว่าคุณมีหัวใจที่ จริงใจกับเขา มาตลอดเวลา อืม ดูเหมือนกับว่าคุณงามความดีที่คุณสร้างมาจะส่งผล นั่นหมายความว่าต่อให้ ทะเลาะเบาะแว้งกันขนาดไหนในช่วงเวลาที่ผ่านมา แต่สัปดาห์นี้เขาจะรู้นะว่าคุณมีคุณค่ากับเขานะ เออ เขาจะไปนึกทบทวนนะ คิดทบทวนในคุณงามความดีของคุณแล้ว ก็เลยทำให้คิดอยากจะกลับมาคืนดีกัน หรือมีโอกาสเหลือเกินว่าสัปดาห์นี้อาจจะริเริ่มนะ หรือเริ่มต้นนะในการสานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันใหม่ หรือมีโอกาสว่าเขาจะมาง้อขอคืนดี หรือกลับมาดีกัน กลับมาเห็นคุณค่ากันและกัน แล้วก็กลับมาคืนดีกันในสัปดาห์นี้นั่นเอง เอ อใครรักข้างในอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะหรือถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของ เอ่อ เป็นในเรื่องของความสัมพันธ์อื่นนะที่ไม่ใช่เรื่องของความรักก็แล้วแต่ดูเหมือนกับว่าหากคุณถูกใส่ร้ายป้ายสีนะหรือมีคนคิดไม่ดีด้วยนะเป็นไปได้เหลือเกินว่าสัปดาห์นี้นะคะมันเหมือนคุณงามความดีของคุณเนี่ยมันจะส่งผลทำให้ใครที่คิดร้ายนินทาว่าร้ายใส่ร้ายป้ายสีคุณเนี่ย ความจริงมันจะปรากฏนะนะความจริงจะปรากฏนะและจะทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างเห็นรู้เช่นเห็นชาติทำให้เขารู้เลยว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้เป็นอย่างที่คนอื่นเขานินทาว่าร้ายหรือใส่ร้ายป้ายสีนั่นเองเพราะนั้นสัปดาห์นี้ต้องบอกเลยว่าความดีจะปรากฏนะสิ่งดีๆจะชัดเจนนะคะเออ อะไรที่คุณทำความดีไว้นะก็จะมีคนเห็นนะทำดีจะมีคนเห็นนั่นแหละนะทำให้ใครที่เคยคิดไม่ดีกับคุณหรือ หรือคุณอาจจะโดนใส่ร้ายป้ายสีมามันเหมือนกับว่า ทำอะไรคุณไม่ได้เพราะความดีของคุณจะปรากฏให้รู้เช่นเห็นชาตินะเด่นชัดขึ้นมานะทำให้ใครที่คิดไม่ดีหรือคิดเข้าใจคุณผิดก็จะเข้าใจของเอ่อเข้าใจคุณถูกได้ในสัปดาห์นี้นั่นเองเออใครแล้วข้างในอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมากองที่สองกันบ้างค่ะมาดูกันว่าข่าวดีของคุณคืออะไรหนึ่ง สองและสามจ้ะ ว้าวข่าวดีของคุณก็คือว่าดูเหมือนกับว่าเฮ้ย สิบสี่ถึงยี่สิบ ตุลาต้องบอกเลยนะว่าดวงชะตาเป็นลูกรักสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด้อดูเหมือนคุณจะได้โชคได้ลาภสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะประทานโชคลาภ เข้าสู่ดวงชะตาชีวิตคุณมีโอกาส ได้โชคได้ลาภได้ลาภก้อนใหญ่ลาภก้อนโตลาภเป็นอสังหาริมทรัพย์ได้มรดกตกทอดนะมีโอกาสที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่รับทรัพย์ก้อนโตขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกว่าสัปดาห์นี้จะมีข่าวดีอะไรโอ้โห แต้มบุญสูงแต้มบุญแรงจริงๆดูเหมือนคุณจะดวงดีโชคชะตาดีมีโชคลาภมีลาภลอยลาภ ที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ก็ได้ได้ลาภก้อนใหญ่ได้ลาภก้อนโตแต้มบุญสูงมากนะสัปดาห์นี้ สิบสี่ถึงยี่สิบ ตุลาต้องบอกเลยว่ามีข่าวดีมีโชคดีมีโชคลาภเออนะ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะรักจะประทานพรเลยแต้มบุญสูงมากในช่วงเวลานี้ชีวิตก้าวหน้าชีวิตเจริญเติบโตก้าวหน้ารุ่งเรืองรุ่งโรจน์มีโอกาสร่ำรวยรวยบุญรวยบารมีรวยทรัพย์รวยสินรวยอสังหาริมทรัพย์นะ รวยเงินรวยทองรวยบุญรวยบารมีรวยกุศลผลบุญร่ำรวยความโชคดีร่ำรวยโชคลาภ ใครแล้วข้างในอยู่ข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะต่อมากองที่สามกันบ้างค่ะมาดูกันว่านะข่าวดีสิ่งดีๆเรื่องราวดีๆอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างในสัปดาห์นี้หนึ่ง สองและสามจ้ะโอ้โห ดูเหมือนกับว่าหว่านพืชฉันใดจะได้พืชฉันนั้นนะเออหว่านเมล็ดอะไรไว้ก็มีโอกาสว่าจะได้สิ่งนั้นนะคะมีโอกาสที่จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยละกันเนาะว่าไพ่จะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณอ๋อชีวิตจะถูกที่ถูกทางถูกทิศถูกทางแล้วนะอืมดูเหมือนดวงชะตากำลังจะหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดใหม่เออ ก่อนหน้านี้อาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมันไม่ถูกทิศมันผิดทิศผิดทางอะไรต่างๆก็แล้วแต่เนาะหรืออาจจะ คุณอาจจะกำลังรอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ได้ดูเหมือนสัปดาห์นี้คุณอาจจะได้รับสิ่งที่รอคอยดวงชะตาหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดใหม่จุดที่ดีขึ้นจุดที่ชีวิตของคุณจะดีขึ้นจุดที่ดวงชะตาของคุณจะดีขึ้นจุดที่ชีวิตของคุณจะถูกที่ถูกทางถูกทิศถูกทางมากขึ้นนะดูเหมือนข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือดวงชะตาที่มันเปลี่ยนแปลงไปในสู่จุดที่ดีขึ้นนั่นแหละนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานอะไรต่างๆที่มันอาจจะก่อนหน้านี้ติดขัดก็แล้วแต่เนาะแต่พอช่วงนี้สัปดาห์นี้ สิบสี่ถึงยี่สิบ ตุลาดูเหมือนกับว่ามันหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดใหม่คืองานอาจจะสำเร็จรุล่วงไปได้ด้วยดีหรือว่าผ่านพ้นนะในจุดที่มันเป็นจุดวิกฤตหรือจุดที่มันแบบติดขัดไปนะคะหรือถ้าเกิดหางานอยู่ก็มีโอกาสได้งานผู้หลักผู้ใหญ่จะเมตตานะคะ มีโอกาสว่าจะมีคนเห็นคุณค่าแล้วก็เลือกคุณไปทำงานด้วยถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของธุรกิจที่เคยติดขัดก็ดูเหมือนจะดีขึ้นเข้าทิศเข้าทางเข้าที่เข้าทางนะคะเอ่อธุรกิจอะไรต่างๆที่คุณทำมันเข้ารูปเข้ารอยนะคะแล้วก็การเงินการทองที่อาจจะเคยอาจจะรออยู่ก็มีโอกาสที่จะได้ในสัปดาห์นี้นะหรือเป็นไปได้เหลือเกินว่า สามารถปลดหนี้ได้นะคะหรือมีเห็นช่องทางทำมาหากินช่องทางในเรื่องของการหาเงินหาทองทำให้ชีวิตประสบความสำเร็จหรือราบรื่นรุ่งเรืองเรียบร้อยนะเออประสบความสำเร็จได้ดีส่วนถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของความรักนะคะก็ต้องบอกว่าอะไรที่มันไม่เคยมันไม่มันไม่ถูกที่ถูกทางเนาะมันก็อาจจะเริ่มถูกที่ถูกทางนะคะเออดวงชะตาเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้นมันจะแฮปปี้ขึ้นมีความสุขมากขึ้นความรักที่รอคอยคนรักที่รอคอยอาจจะกลับมานะคะดวงชะตาดีนะ เป็นดวงชะตาที่จะมีข่าวดีในสัปดาห์นี้คือการหมุนเวียนเปลี่ยนไปสู่จุดใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมชีวิตจะสดใสขึ้นแฮปปี้ถูกที่ถูกทางแล้วก็มีความสุขมากขึ้นนั่นเองเออใครแล้วข้างในข้างในแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ อ่ะมาถึงกองสุดท้ายกันแล้วค่ะนะมาลุ้นกันว่า ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณ สิบสี่ถึงยี่สิบ ตุลาคือเรื่องอะไร หนึ่ง สอง และสาม โอ้โห โดดเด่นมากๆสัปดาห์นี้นะต้องบอกเลยคุณจะมีดวงที่โดดเด่นคุณจะ ออร่าราศีจับอืม สัปดาห์นี้นะคุณจะรู้ตัวเองเลยว่าคุณจะหน้าตาดีขึ้นมีออร่ามากขึ้นเสน่ห์ราศีจับสุดๆนะสัปดาห์นี้มีโอกาสมีชื่อเสียงโด่งดังเด่นดังนะออร่าราศีจับคุณแล้วตอนนี้นะมีโอกาสเหลือเกินว่าคุณจะมีชื่อเสียงนะประสบความสำเร็จนะจะเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะว่าดวงชะตาของคุณในสัปดาห์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นนะเจ็ดวันนี้โอ้โห โดดเด่นแน่นอนดวงชะตาของคุณโดดเด่นมากดวงแรงดวงแข็งดวงแกร่งด้วยนะใครคิดร้ายจะพ่ายไปใครตั้งตัวจะเป็นศัตรูจะแพ้ดวงชะตาตัวเองไปใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้ดวงคุณจะแข็งดวงคุณจะแรงมากกว่านะดวงคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้ามากกว่าใครๆนะใครคิดร้ายจะพ่ายแพ้แพ้ดวงชะตาตัวเองไปใครคิดไม่ดีนะจะแพ้ดวงชะตาตัวเองไปเลยใครคิดจะเป็นศัตรูจะแพ้ไปโอ้โหดวงแข็งมากดวงโชคดีนะต้องบอกข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณในสัปดาห์ สิบสี่ถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะจะเป็นดวงชะตาที่โชคดีดูเหมือนกับว่าสัปดาห์นี้คุณจะมีความโชคดีเกิดขึ้นในดวงชะตานะจะมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงโด่งดังเด่นดังนะแล้วก็ดวงแรงดวงแข็งด้วยใครคิดร้ายจะพ่ายไปใครตั้งตัวจะเป็นศัตรูจะแพ้ดวงชะตาตัวเองไปใครก็ทำอะไรคุณไม่ได้นะดวงคุณจะแข็งดวงคุณจะมีโชคดีดวงคุณจะมีโชคลาภหากเป็นในเรื่องของการงานหรือธุรกิจที่ เอ่ออาจจะมีศัตรูคู่แข่งเนาะก็ต้องบอกเลยศัตรูคู่แข่งจะทำอะไรคุณไม่ได้ดวงคุณแรงดวงคุณแข็งดวงคุณเด่นคุณจะเป็นที่สนใจจะเป็นที่นิยมชมชอบของใครหลายๆคนจะมีชื่อเสียงโด่งดังเด่นดังแล้วก็เป็นที่นิยมชมชอบเป็นที่ยอมรับของผู้คนนะคะหากมีศัตรูคู่แข่งศัตรูจะแพ้ภัยไปเองนะคะหากเป็นในเรื่องของการเงิน ก็ต้องบอกเลยมีโอกาสมีเงินไหลกองมีทองไหลมานะคะมีโอกาสที่ชื่อเสียงของคนของคุณเนาะความโดดเด่นของคุณจะดึงดูดทรัพย์สินเงินทองความสำเร็จเข้าสู่ดวงชะตาชีวิตของคุณนั่นเองนะคะส่วนเป็นในเรื่องของการเรียนนะถึงแม้จะมีติดขัดบ้างแต่สุดท้ายคุณจะผ่านไปได้มีโอกาสเรียนจบสอบผ่านสอบได้ส่วนในเรื่องของความรักนะคะดูเหมือนคุณจะโดดเด่นที่สุดหากเป็นความรักที่ต้องเลือกเขาจะเลือกคุณมีโอกาสว่าเขาจะเลือกคุณเสน่ห์ของคุณจะมาคุณจะสุขสมหวังดังปรารถนานะมีโอกาสสมหวังในความรักด้วยนะมีโอกาสว่าดวงชะตานะจะเป็นช่วงเวลาจุดสูงสุดของชีวิตที่มีโอกาสที่จะมีความโชคดีนะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในดวงชะตาชีวิตของคุณในช่วงเวลา สิบสี่ถึงยี่สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นั่นเองเออใครแล้วทำนายอยู่ทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ ครบถ้วนกระบวนความทั้งสี่กองเรียบร้อยแล้วนะคะก็ มีสิ่งดีๆที่แตกต่างกันออกไปเนาะเดี๋ยวหมอขอดื่มน้ำนิดนึงนะคะ อืม ก็ ครบทั้งสี่กองนะ เป็นสัปดาห์ที่มีเรื่องราวดีๆ แต่ละกองก็แตกต่างกันออกไปนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนาะจะสร้าง แนวทาง guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยเนาะ เป็นพลังเป็นกำลังใจบวกนะคะ เป็น เป็นพลังบวก เป็นกำลังใจ <laughs> ให้กับ ทุกๆท่านไม่น่าไม่มากก็น้อยนะคะ ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วกันนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยในทุกๆช่องทางเลยเนาะ ถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนด้วยนะคะ ฝากช่องทางในการติดตามนะคะ จะมี YouTube Channel แห่งนี้นะคะ Aum Tharinee ภาษาอังกฤษด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มี แฟนเพจ Facebook Aum Tharinee ภาษาอังกฤษภาษาไทยแม่หมออั้มธรรมทาโร่ แล้วก็ Facebook ส่วนตัวเนาะอั้มทาริเอ่อ Facebook ส่วนตัวเป็นธารินีอินทรนันท์นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็มี TikTok Aum Tharinee ภาษา อังกฤษนะคะเอ่อ Line Official หมออั้มธรรมทาโร่ภาษาไทยนะจ๊ะ แล้วก็ Thread Aum Tharinee ภาษาอังกฤษ X Aum Tharinee ภาษาอังกฤษภาษาไทยแม่หมออั้มธรรมทาโร่นะคะ ก็ฝากติดตามในทุกๆช่องทางเลย แต่ละคอนเทนต์แต่ละช่องทางก็ไม่เหมือนกันนะคะ เอ่อ ก็จะได้ไม่พลาดเนาะ พลังงานบวกๆ พลังงานดีๆ หรือว่าแนวทาง guideline ในการใช้ชีวิตนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ เอ่อ ส่วนใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอทักมาทาง Line Official เนาะ หรือแฟนเพจ Facebook นะ จะตอบเร็วที่สุด ช่องทางอื่นตอบเหมือนกันแต่ตอบช้าหน่อยนะคะ ตอบ เน้นไปที่ Line Official กับแฟนเพจ Facebook แล้วกันนะคะ จะตอบเร็วนิดนึง ส่วนใครที่อยากจะดูฟรีรอไลฟ์สดเนาะ ไลฟ์สดก็จะมีเอ่อไม่แน่ไม่นอนนะคะ แล้วแต่ความสะดวกก็กดกระดิ่ง กดติดตาม กดแจกดเปิดแจ้งเตือนไว้นะ จะได้ไม่พลาดทุกการไลฟ์ของหมอเลยนะคะ ส่วนใครที่อยากจะดูหัวข้อฟรีแบบ pick a card แบบนี้เนาะ คอมเมนต์บอกกันเลยค่ะ คอมเมนต์หัวข้อที่คุณอยากได้ ให้หมอทำอะไร คอมเมนต์มาบอกนะ inbox มาบอกคุยกันได้เสมอเลยนะคะ นะคะ อยากให้ทำหัวข้อไหนก็บอกได้เลยนะคะ ก็จะหยิบ topic ของคุณมาทำนะคะ จะได้เป็นแบบ เป็นแนวทางเป็น guideline นะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วย ส่วนใครเนาะที่จะดูส่วนตัวนะคะ ก็ทักมาทาง LINE Official กับแฟนเพจ Facebook นั่นแหละนะ จะตอบเร็วที่สุดนะคะ เออ ถ้าเกิดว่าใครดู random แล้วอยากจะ recheck อีกทีนึงเพื่อความชัวร์นะ ก็มาเช็คส่วนตัวก็จะดีที่สุดเลยนะคะ โอเค แล้วก็เอ่ออีกส่วนหนึ่งก็คือเอ่อ ช่วงนี้เห็นว่าแฟนเพจเนาะแฟนเพจเนาะมันมันจะมีแบบเฟซปลอมด้วยนะคะให้ดูผู้ติดตามให้ดีนะคะจะได้ไม่ถูกหลอกลวงเนาะนะคะ หมอจะไม่มีการทักไปก่อนนะคะถ้าเกิดคุณไม่ทักมาหมอก็จะไม่ทักไปก็จะไม่ตอบไปเพราะนั้น ใครที่แบบเด้งไปหาอยู่ๆก็เด้งไปหานั้นอาจจะไม่ใช่หมอเนาะดูดีๆนะคะโอเคน่าจะครบถ้วนก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับแม่หมอด้วยนะคะขอบคุณมากๆจริงๆเป็นกำลังใจที่ดีให้กับแม่หมอในการทำคลิปนะให้กับอ้ำเนาะในการทำคลิปดีๆต่อไปให้ทุกคนเลยแล้วก็เป็นกำลังถือว่าเป็นค่าครูด้วยเนาะส่วนใครที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากด้วยละกันนะฝากติดตามกันด้วยละกันนะคะอ่าแล้วก็ ขอบคุณทุกท่านจริงๆที่สนับสนุนและก็ support กันมานะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และก็ส่งพลังนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย